มาอีกแล้วมาอีกแล้วคูโบต้า L5018 นะครับผม วันนี้เรานำเสนอกับคูโบต้า L5018 นะครับก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เพิ่งเปิดเข้ามาชมนะครับเราเป็นร้านขายรถแทรกเตอร์มือสองที่กำแพงเพชรนะครับฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนในทุกช่องทางที่ท่านได้รับชมด้วยนะครับ วันนี้ปัญญาแทรคเตอร์นะครับ นำเสนอกับคูโบต้า L5018 ราคาประหยัดนะครับคันนี้มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคานล่างนะครับด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับผม เป็นรถเก็บงานนะครับเก็บงานสีให้เรียบร้อยนะครับ ใบมีดด้านหน้ากระทะล้อ สีฝากระโปรงนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ต้องการ L5018 นะครับราคาประหยัดนะครับคันนี้จดทะเบียนปี 60 นะฮะ ก็จะมีชุดแถมก็คือชุดเสาค้ำหลังคานะครับผมแล้วก็ชุดท่อเลสนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์4สูบ50แรงม้านะครับ Direct Injection นะครับ8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอย นะครับยางดีนะครับ4เส้นถือว่าโอเคเลย นะครับใครที่สนใจต้องการหา L5018 นะครับ นี่เลยคันนี้ทะเบียนนะครับสั่งซื้อออนไลน์นะครับต่อเต่าคอละครัง8704กำแพงเพชรนะครับ ด้านท้ายนะครับเปลี่ยนสินล้อให้นะครับทั้งสองด้านนะครับ เอาวิดีโอยังเต็มๆอยู่เลยนะครับ มาทดลองขับกันได้นะครับที่ปัญญาแทรคเตอร์สาขา2นะครับ บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับคันนี้อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าคันล่างแล้วก็ด้านหลังเป็นผานพรวนนะครับเป็นผาน6นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 475,000 บาทนะครับ 475,000 บาทนะครับมีชุดแต่ง ค้ำหลังคาแล้วก็ท่อเลสให้ด้วยนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับใครที่ต้องการหา L5018 ไปลงงานไร่งานนานะครับต้องการอุปกรณ์ต่อพ่วงเพิ่มนะครับอย่างเช่นโรตารี่นะครับก็บวกเพิ่มไม่มากนะครับ อุปกรณ์มือสองราคาบวกเพิ่มราคาเริ่มต้นที่ 30,000 บาทอ้าวลองมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์ดู ใส่ท่อลั่นให้ด้วยนะครับ โอเค กับเคลื่อน4ล้อนะครับ แน่นอนจริง 475,000 บาทนะครับกับ L5018 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับโทร 087-522-3883 095-339-9988 นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์เปิดทำการทุกวันนะครับครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ